สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงสตอรี่ใน ไอ จี ให้เกิน สิบห้า วิโดยที่ไม่โดนตัดนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ต้องไปเช็คก่อนนะครับว่า ไอ จี ของเราเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เป็นนะครับก็ให้เราทำการอัปเดตนะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถเข้าไปในที่ ไอ จี ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็บวกเพิ่มสตอรี่ของเราได้เลยนะครับ นี่นะครับ อย่างเช่นผมจะเอาคลิปนี้นะครับเป็น สี่สิบเอ็ด วิตรงนี้นะครับ ผมก็จะกดลงนะครับ กดแชร์ไปนะครับ กดเสร็จนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ ไอ จี มันก็จะมีฟีเจอร์นี้นะครับ สามารถลงได้ถึงสูงสุด หนึ่ง นาทีนะครับ ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็ไปลองอัปเดต เราก็สามารถดูสตอรี่ที่เราลงได้เลยนะครับ นี่นะครับ สตอรี่ที่เราลงครับ เห็นไหมครับ ก็จะลงได้นะครับ โดยที่ไม่ถูกตัดนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการลงสตอรี่ใน ไอ จี นะครับ โดยที่ไม่ถูกตัด สิบห้า วินะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ